Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่างกัดวันนี้เราก็จะ ไปซ่อม เครื่องซักผ้าให้ลูกค้านะครับ อาการก็คือ น้ำไม่ไหลเข้าเครื่องนะครับ จะเป็น samsung Inverter นะครับ samsung Inverter รู้สึกว่า ลูกค้าบอกว่านะครับ เครื่องทำงานทุกอย่างแต่ว่าน้ำ ไม่ไหลเข้าไปในเครื่อง โอเคเดี๋ยวเรา ไปเตรียมอุปกรณ์ แล้วก็ไปดูกัน น้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหล น้ำมันไม่ และส่วนใหญ่นะครับอุปกรณ์ที่จะมีปัญหาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นโซลินอยด์นะครับ จะมี3ตัวนี้นะครับเราต้องนำ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ออกมา เช็คดูครับ ก่อนที่เราจะเช็คเราก็เช็คไปที่สายก่อนนะครับว่ามี รอยหนูกัดรอยอะไรกัดหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผม ก็ขอตัวไปจัดการ อุปกรณ์ตัวนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ อ่ะเทสเลย ออโต้ พิษอย่าง อันนี้มือใหม่ครับมือใหม่ มือใหม่นะครับโอ้ โอเคนะครับน้ำไหล น้ำไหลแล้วนะครับซ่อมเสร็จเรียบร้อย โอเค สรุปนะครับก็ อาการ หลังจากเช็คมาแล้วนะครับก็ เป็น วาล์วโซลินอยด์เสียนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนวาล์ว ก็เป็นอันใช้ได้ นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ